สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
ค่ะแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าวันนี้กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เช้านี้นะคะมาดูเซตกันก่อนเลยนะคะคุณประกิตคะเปิดตลาดมาอยู่ในแดนสีเขียวนะคะ ช่วงเปิดจุดที่ขึ้นไปสูงสุดบวก
ครับ
3.66 จุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ย่อลงมาอยู่ในแดนลบซะแล้วค่ะ ลงมาติดลบเล็กน้อย 1,582.29 จุดนะคะห้าอันดับหลักทรัพย์ KTB ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆค่ะศรีสวัสดิ์ขึ้นมาเกือบ 1%บ้านปูขึ้นมาอีก 2%นะคะ TPI โพลีนค่ะขึ้นมาแรงวันนี้ย่อนิดนึงนะคะไม่ถึงเปอร์เซ็นต์ค่ะ และ IRPC นะคะขึ้นมาเกือบ 3% ในช่วงภาคเช้านี้ค่ะ ไปดูตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนเลยนะคะ กรอบการเคลื่อนไหวค่อนข้างจำกัดค่ะ ไม่ค่อยจะมีการแกว่งตัวมากนักนะคะ ดาวโจนส์บวกขึ้นมาได้ 10 จุดค่ะ NASDAQ ลงไป 25 S&P ลงไปเล็กน้อย ฝากฝั่งของยุโรปนะคะ ส่วนใหญ่อยู่ในแดนสีเขียวค่ะ ฟุตซี่ลอนดอนขึ้นมา 44 จุด CAC 40 บวก 43 แดชเยอรมนีขึ้นมา 119 จุดค่ะ ส่วนเอเชียในช่วงภาคเช้านี้ส่วนใหญ่อยู่ในแดนลบนะคะ โตเกียวลงไปแล้ว 22 จุดค่ะ ตลาดหุ้นฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป 90 จุดนะคะ เวสไต้หวันร่วง 32 อินโดนีเซียลงไปเล็กน้อย มาเลเซียลบ 2 โซลขึ้นมาได้ 3 จุดค่ะ ส่วนเซตบ้านเรานะคะ ตอนนี้แหม 1,600 ดูเหมือนว่าจะไม่ไกลนะคะ แต่ว่าเช้านี้ค่ะ คุณประกิตคะ เปิดมาบวกตอนนี้ย่อแล้วนะคะ
ครับ
ติดลบลงมาแล้ว 1 จุดค่ะ ประเมินเซตยังไงบ้างคะ
คงไม่ได้ขึ้นปึ๊บปัดอะไรไป 1,600 นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ไปนะคืออย่างที่เราเคยคุยกันหลายครั้งนะครับหรือใครที่ได้เห็นผมหลายที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะรู้ว่าเป้าหมาย 1,650 เนี่ยสำหรับไตรมาสนี้เนี่ยวางมาโดยตลอดสำหรับเอเชียพลัสนะครับจริงๆแล้วก็ในใจก็ไกลกว่านั้นแต่เรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากพูดเดี๋ยวพูดแล้วไม่ไปนะครับ
อืม
แต่ว่าในระยะสั้นนี้เนี่ยจะให้มันไปถึง 1,600 รวดเร็วเนี่ยผมคิดว่ายากอยู่
ค่ะ
เพราะเมื่อวานเนี่ยที่เราปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัจจัยอยู่2อย่างนะครับก็มีเรื่องของปัจจัยต่างประเทศกับปัจจัยในประเทศ
ค่ะ
ปัจจัยต่างประเทศเองเนี่ยเผอิญว่าสถานการณ์ที่ยูเครนผ่อนคลายลงค่อนข้างมากนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดียูเครนออกมาแถลงการว่ามีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงนะครับกับทางด้านรัสเซียนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตลาดค่อนข้างผ่อนคลายนะครับซึ่งก็เป็นอะไรที่เราเคยคุยกันหลายครั้งแล้วว่าสถานการณ์ยูเครนเนี่ยแม้ว่ามันจะมีวี่แววว่าจะแย่เนี่ยแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งเนี่ยที่ผมเชื่อว่าไม่น่าจะบานปลายเพราะว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตร10
ค่ะ ค่ะ
ปีรัสเซียมันพุ่งปรี๊ดมากถ้ายิ่งมีปัญหาเศรษฐกิจรัสเซียก็จะแย่ด้วยแล้วก็กระเทือนไปถึงทั้งยุโรปด้วยนะครับ ในส่วนที่2คือปัจจัยในประเทศก็คือปรากฏว่าปัจจัยในประเทศเมื่อวานเนี่ยเรามีกระแสข่าวเรื่องของการยกเลิกกฎอัยการศึกมากขึ้น
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยผมว่าต้องระวัง
เพราะว่าอะไรคะ
ก็มันยังไม่มีความชัดเจนเขาอาจจะมีแค่มาประชุมกันแล้วก็พิจารณากันวันที่
อืม
5 นี้ถูกไหมครับ แต่ยังไม่มีความชัดเจนเลยว่าจะยกเลิกนะครับ
ค่ะ
อันนี้น่ากลัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเข้าใจก่อนว่าเขาจะยกเลิกเร็วๆนี้ แล้วปรากฏว่าออกมาไม่ยกเลิกเนี่ยมันก็จะช็อกได้
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยผมมองว่าก็ยังดูเหมือนว่าทางด้านคสช.เนี่ยยังมีความจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายพิเศษฉบับนี้เนี่ยนะครับในการควบคุมสถานการณ์หรือดูแลสถานการณ์อยู่นะครับถ้าเราได้ดูตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยจะเห็นได้เลยนะครับเช่นทหารนะครับไป
อืม ค่ะ
ขอคืนพื้นที่นะครับผู้ที่มีการบุกรุกนะครับทั้งที่ดินของทหารหรือที่ดินป่าสงวนถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งที่จะอะไรครับจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
สังเกตได้ว่าเร็วมาก
ค่ะ
โปรเซสเร็วมากที่ทำได้แบบนี้ก็เพราะใช้กฎหมายพิเศษช่วยนะครับในเมื่อสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยผมก็เลยคิดว่ายังไม่น่าจะยกเลิกในเร็วๆนี้เพราะว่าต้องคุมสถานการณ์ให้เรียบร้อยนะครับหรือถ้าจะยกเลิกเนี่ยอาจจะเป็นแค่ยกเลิกบางพื้นที่มากกว่ายกเลิกทั่วประเทศทีเดียว
ค่ะ เพราะฉะนั้น ค่ะข่าวนี้ที่หลายคนคาดหวังหุ้นที่ได้รับอานิสงส์จากการยกเลิก
คือมัน
ก็อาจจะไม่ได้อานิสงส์จริง
ก็คงไม่ได้ ก็คงอาจจะมันคงยังไงก็คงได้อานิสงส์
ๆค่ะ
ไม่ช้าก็เร็วนะครับเพราะว่าไม่ช้าก็เร็วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คงต้องมีการยกเลิกกฎอัยการศึกแน่นอนเพียงแต่ว่าในระยะสั้นนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเข้าไปเก็งกำไรในส่วนนี้มากแล้วกดว่ามันไม่ใช่เนี่ยอาจจะ
ค่ะ ค่ะ
drop ลงมาก็ได้ก็เป็นอะไรที่ต้องระวัง
ค่ะ
นะครับก็แค่อยากให้ระวังนะครับมันก็เลยไม่ได้ทำให้
ระวัง
SET Index เนี่ยไม่น่าจะขึ้นรวดเร็วพุดปาร์ตอะไรเพราะว่าปัจจัยเมื่อวานที่เรากระตุ้นมาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน
ค่ะเพราะฉะนั้นขอกรอบในภาพระยะสั้นหน่อยนะคะเมื่อสักครู่มองว่า
นะครับ
1,650 เนี่ยมีโอกาสจะเห็น
ครับ
นะคะแล้วก็กรอบในระยะสั้นนะคะตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ 1,580 จุดค่ะ
คือวันนี้มันก็คง 1,590 อะครับคงไม่เกินตรงนี้ใช่
ค่ะเป็นแนวต้านนะคะ ค่ะส่วนแนวรับด้านล่างล่ะคะจะลงลึกไหมคะ
เบื้องต้นคงไม่น่าจะต่ำกว่า 1,567 นะครับ
ค่ะ 1,567 นะคะก็ถือว่าเป็นแนวรับไปส่วนด้านบน
ครับ
1,590 จุดนะคะตอนนี้ก็ถือว่ายังไม่มีข่าวใหม่อะไรที่มาทำให้เซ็ตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดอย่างก้าวกระโดดนะคะก็ยังไม่น่าจะมีการพุ่งขึ้นยังเห็นได้ชัดนะคะแต่ว่าภาพใหญ่ยังคงมองขึ้นอยู่
ครับ ครับ ก็มองขึ้นมานานแล้วนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้น
<laughs> ก็หวังว่าเราจะมีโอกาสกลับไปยอดเดิมสักทีนะครับ 1,650 นะครับ
ค่ะ ก็หลายคนก็อยากจะเห็นนะคะยอดนั้นนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักโฆษณากันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะแต่ว่าช่วงหน้าคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการแล้วก็เปิดสายปรึกษาหุ้นในรายการ Stop Loss ทาง Nation TV หลังโฆษณาช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้ยังคงนั่งอยู่กับผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะ คุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ เปิดสายให้ปรึกษาหุ้นช่วงนี้ หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะ ตอนนี้คุณประกิตคะมีสายของคุณดวงใจเข้ามารออยู่แล้วนะคะ
ครับ
คุณดวงใจสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะเรียนมีโตโยไทยอยู่35 บาทอะค่ะอยากขอกรอบแนวรับแนวต้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ TTCL กรอบ 35 บาท เป็นราคาต้นทุนนะคะ ตอนนี้ 34 บาท 50 สตางค์ค่ะ
คือตรงนี้ผมว่ามันก็เรากำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับก็คือที่บริเวณเส้นค่าเฉลี่ย200
ค่ะ
วันพอดีเลย
ค่ะ
นะครับอาจจะผ่านยากนิดนึงแต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วก็น่าจะผ่านขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าราคาเองเนี่ยก็เริ่มตอบรับกับข่าวนะครับโอกาสในการเข้าประมูลงานสำคัญเนี่ยอีก2งานนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ
ค่ะ
งานเดิมที่มีอยู่เนี่ยอาจจะมีการขยาย มากขึ้นนะครับเช่นในส่วนของโรงแยกตัวแยกน้ำเค็มมาเป็นน้ำจืดนะครับที่กาตาร์เนี่ยเขาอาจจะมีการขยายแผนโรงงานมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่จะเป็นปัจจัยบวกในช่วง
ค่ะ ค่ะ
2-3 เดือนตรงนี้ให้กับตัวโตโยไทยได้เพราะว่าความชัดเจนก็น่าจะอีกไม่นานก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าโตโยไทยจะบิดงานได้หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
โดยรวมแล้วก็เรามองมูลค่าพื้นฐานนะครับก็ยังวางไว้อยู่ที่ระดับประมาณ40 บาทนะครับผมคิดว่าเรายังสามารถถือต่อไปได้นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณสุภาวดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุภาวดีปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับสายไปที่สายอื่นนะคะ คุณวรินทร์ค่ะ คุณวรินทร์สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ ถ้าหากโทรติดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
พอดีจะสอบถามตัวเดมโก้นะไปรับที่เท่าไหร่ดีคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ตัวของเดมโก้นะคะ ขอกรอบแนวรับค่ะ
คือเดมโก้เองนะครับคือเบื้องต้นเนี่ยมูลค่าพื้นฐานก็อยู่ที่18 บาทนะครับแล้วก็ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเดมโก้ก็คือเป็นเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
EPC นะครับหรือเป็นผู้ที่เรียกได้ว่าผลิตหรือว่าก่อสร้างในส่วนของตัวโซลาร์ฟาร์มนะครับ ก็น่าจะมีการรับรู้รายได้ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ย
ค่ะ
เยอะพอสมควรเยอะกว่าครึ่งปีแรกนะครับก็จะเป็นปัจจัยเร่งระดับหนึ่งเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวบ้างนะครับเพราะเมื่อวานขึ้นมาแรงนะครับก็แนวรับสำคัญเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ15 บาทไม่น่าต่ำกว่าตรงนี้นะครับแล้วเป้าหมายของเราก็ยังอยู่ที่18 บาทซึ่งเป็นมูลค่าทางพื้นฐานนะครับ
ค่ะไปที่สายคุณสุภาวดี สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตสลับสายนะคะ คุณสุภาวดีรู้สึกจะสอบถามตัวแสนสิรินะคะ ดูแล้วแสนสิริเป็นยังไงบ้างคะ
ก็แสนสิริก็ยังแสนแสบอยู่นะครับมูลค่าพื้นฐานของเราโอเคยังอยู่ที่บริเวณ2บาท20นะครับแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยคงยังไม่มีปัจจัยเร่งอะไรนะครับราคาของเราก็น่าจะแกว่งเงียบออกข้างไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็คิดว่ากรอบของมันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า2บาท2สตางค์นะครับแล้วก็ขึ้นไม่เกิน2บาท14สตางค์นะครับก็จะวนเวียนไปมาอยู่แถวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อที่สายคุณปิยพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะถามหุ้น STPI นะคะ
ค่ะ ถามว่าอะไรคะ
เออ น่าจะถือต่อได้ไหมคะ
อ๋อถือต่อครับ
ค่ะ
ต้นทุน 21.4 นะคะ
ถ้าจะหาจังหวะเก็บเพิ่มเลยก็ยังได้อยู่นะครับเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
STPI เนี่ยทางด้านผู้บริหารเนี่ยก็จะมีการเข้ามาให้ข้อมูลนะครับที่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับก็ให้กับทั้งลูกค้าแล้วก็ผู้สนใจด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแวะไปที่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับชั้น3อาคารสาทรซิตี้ก็เพื่อฟังทิศทางแนวโน้มผลประกอบการของทางด้าน STPI นะครับผมมองว่าเป็นหุ้นที่ยังน่าเก็บสะสมมากๆนะครับแล้วก็มีโอกาสที่กำไรในงวดไตรมาส
ค่ะ
3 นี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดพีคแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยด้วยกันเช่นการรับรู้งานจากโครงการ ETIS แล้วก็ยังมีเรื่องรายการพิเศษจากค่าเร่งงานอีกนะครับซึ่งตัวค่าเร่งงานเนี่ยแหละน่าจะเป็น item ที่ ทำให้ตลาดหรือทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันวิ่งขึ้นได้นะครับเบื้องต้นเราประเมินมูลค่าพื้นฐานสำหรับตัวส่วนของ STPI นะครับก็
ค่ะ
ยังวางไว้ค่อนข้างสูงคือ 28.50 บาทนะครับก็
ค่ะ
ลงมาซื้อได้เลยนะครับ
ค่ะต่อที่สายของคุณชัย สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมถามธานีครับ
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ซื้อไว้4 บาท 10 ตังค์จะซื้อเพิ่มอีกไหมฮะ
ค่ะ4บาท10สตางค์นะคะ ตอนนี้ธานีอยู่ที่3บาท88 สตางค์ค่ะ
ก็ยังซื้อได้นะครับมูลค่าพื้นฐานปีนี้เราก็ยังวางไว้ที่ 4.50 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าธุรกิจเขาก็น่าจะเจอจุด bottom ไปแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของผลประกอบการก็น่าจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ในงวดไตรมาส 3 นี้เป็นต้นไปนะครับก็น่าซื้อสะสมนะครับถ้ามีการอ่อนลงมาสักประมาณสัก3.84 บาท 3.82 บาทอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็น่าเก็บนะครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณสุพัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับตัว TTA นะครับ
เชิญค่ะ ค่ะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
27 บาทครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ควรจะถือต่อไหมครับ
ค่ะ ตัว TTA นะคะ ต้นทุน 27 ค่ะ ตอนนี้หน้ากระดาน 23บาท50สตางค์ต้องปรับกลยุทธ์ยังไงดีคะ
คือยังถือต่อได้นะครับในระยะสั้นผมคิดว่ายังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับในเรื่องของตัว
ค่ะ
BDI เองเนี่ยหรือตัว BSI เองเนี่ยหรือดัชนีค่าระวางเรือนะครับก็ไม่ได้มีการปรับลดลงอะไรนะครับก็ยังมีปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีลดบ้างบางวันแต่โดยรวมแล้วยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ผมก็เชื่อว่า TTA น่าจะยังมีโอกาสขึ้นต่อได้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็วางมูลค่าพื้นฐานไว้ที่ 25.30 บาทนะครับก็อัพไซด์จากปัจจุบันก็อีกราวๆประมาณ
ค่ะ
8% นะครับ
ค่ะ ต่อที่สายคุณขติยา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากสอบถามหุ้น GFPT อะค่ะ
ค่ะ ซื้อไว้ต้นทุนเท่าไหร่คะ
19 บาท 20 ค่ะ
ค่ะ 19บาท20 นะคะ
คือ GFPT เนี่ยมันจะมีปัจจัย point สำคัญอยู่เรื่องใหญ่ๆนะครับก็คือเรื่องของโอกาสในการส่งออกไก่เนี่ยที่มันสูงมากขึ้นนะครับจากอะไรนะครับก็คือเผอิญว่ามันมีในเรื่องของที่จีน
ค่ะ
นะครับมันมีผู้ผลิตตัวไก่ที่ส่งออกเนี่ยปรากฏว่ามันมีเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งที่ปรากฏว่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของคุณภาพนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้ทั้งตลาดญี่ปุ่นและก็ตลาดจีนเนี่ยต้องหันมานำเข้าไก่จากทางด้านไทยแทนนะครับก็เป็นปัจจัยบวกสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
GFPT Order เนี่ย ก็คาดว่าน่าจะเข้ามาในงวดไตรมาส 3เนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องของรัสเซียนะครับที่มีการเรื่อง
ค่ะ
ตอบโต้มาตรการคว่ำบาตรนะครับโดยการระงับการนำเข้าอาหารจากทางด้านยุโรปเนี่ยคนก็มองว่าก็น่าจะ GFPT น่าจะได้ประโยชน์แต่ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้รัสเซียกับยูเครนเขาเริ่มจูบปากกันแล้วอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ประเมินมูลค่าพื้นฐานไว้ที่22
ค่ะ
บาทนะครับก็ยังสามารถถือต่อได้นะครับ
ค่ะต่อที่สายคุณภัทรวดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
เชิญค่ะ
จะถาม SVI นะคะ
ค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ
4บาท18ค่ะ แล้วก็ทัสโก้58บาทค่ะ
ค่ะSVI นะคะต้นทุน4บาท18 สตางค์
ก็ยังถือต่อได้ผมยังมีโอกาสกลับขึ้นไปที่5
ค่ะ
บาทอีกครั้งนึงนะครับแต่จังหวะการอ่อนตัวอาจจะอ่อนลงมาเทสสักประมาณ4บาท68หรือ4บาท64อันนี้ก็อาจต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าในส่วนของกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยในงวดไตรมาส3แล้วก็ไตรมาส4เนี่ยมันเป็นช่วง high season ของเขานะครับก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรลงมาก็สามารถซื้อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะไปต่อที่สายคุณศิริลักษณ์สวัสดีค่ะ
อ่า
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ฮัลโหล ค่ะ BTS ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ไม่ทราบเขาจะไปต่ออีกยาวไหมคะ
คือคุณซื้อหรือยังคะ
คะ
ซื้อลงทุนหรือยังคะตัวนี้
ซื้อแล้วค่ะซื้อแล้วค่ะ7 บาทกว่าๆค่ะ
ค่ะ ค่ะมีกำไรอยู่นะคะ
ตัว RS เลยครับ
ตัว BTS ค่ะ
อ๋อ BTS
จะโฮได้ไหมคะถ้าถือลงทุน
นะครับ อ๋อโหได้อยู่แล้วครับก็ถือต่อเนื่องนะครับไม่มีอะไรนะครับก็ราคาหุ้นก็
ค่ะ
แกว่งออกข้างอาจจะมีการพักตัวบ้างแล้วก็มีการปรับเพิ่มขึ้นบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในระหว่างโหมดพักตัวผมเชื่อว่ายังสามารถถือเก็บได้นะครับไม่ว่าจะเก็บเป็นเพื่อเอาเงินปันผลหรือจะเก็บเพื่อเก็งกำไรโดยเฉพาะถ้าเรื่องมีการเปิดประมูลในส่วนของการจัดการหรือการบริหารรถไฟฟ้าสายสีต่างๆโดยเฉพาะในส่วนของแบริ่งสมุทรปราการเนี่ยผมว่าก็น่าจะทำให้ตลาดราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็คงแกว่งออกข้างอยู่นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะต่อที่สายคุณมงคลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตัวโรงพยาบาลกรุงเทพ
เชิญค่ะ
PGH ครับ
ค่ะ
ราคานี้พอซื้อได้ไหมครับ หรือว่ารอให้มันลงก่อน
คือ
ค่ะ
ดีครับ
ในส่วนของโรงพยาบาลกรุงเทพผมว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอยากให้
โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ
ระมัดระวังนิดนึงถ้าจะซื้อเก็งกำไรในเชิงเทคนิคเนี่ยทำได้นะครับก็ยังมีโอกาสขึ้นไปเทสประมาณสัก21
ค่ะ
บาทเพียงแต่ว่าในเรื่องของพื้นฐานเนี่ยณปัจจุบันเต็มแล้วนะครับ
รอก่อน
เราก็วางมูลค่าพื้นฐานไว้ที่19 บาทเกินแล้ว
รอก่อนไหมคะ
นะครับก็แล้วแต่นักลงทุนว่าอยากจะเบสเสี่ยงไหมนะครับถ้ามองว่ามันเต็มมูลค่าพื้นฐานแล้วไม่อยากเสี่ยงก็ได้นะครับก็รอการอ่อนตัวลงมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งแนวที่น่าจะซื้อสะสมเนี่ยผมว่าต่ำกว่า18นะครับ
ค่ะต่อที่สายคุณจงรักขอไปสายสุดท้ายสวัสดีค่ะ คุณจงรักสวัสดีค่ะ คุณจงรักน่าจะสายหลุดไปนะคะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูที่5อันดับหลักทรัพย์ก่อนในช่วงนี้นะคะไปที่ตัวของบ้านปูค่ะคุณประกิตช่วยวิเคราะห์กราฟให้นิดหนึ่งนะคะหุ้นที่จุดสูงสุดใหม่ในช่วงนี้
บ้านปูสวยมากนะครับเมื่อวานปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่า มีการ breakout นะครับออกจากทรง ascending triangle นะครับโดยอารมณ์นี้เนี่ยผมเชื่อว่ายังมีโอกาสไปได้ต่อนะครับแม้ว่าในเรื่องของมูลค่าพื้นฐานเนี่ยอาจจะไม่ได้หนีกันมากนะครับมูลค่าพื้นฐานที่ฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสวางไว้นะครับมันอยู่ที่32 บาท ก็เรียกว่าเกินแล้วแต่ในแง่เทคนิคเนี่ยถือว่างามนะครับถ้าจะ trading ก็สามารถทำได้นะครับผมเชื่อว่าเบรกแนวต้านสำคัญตรงนี้มาได้เนี่ยอย่างน้อยๆก็น่าจะมีโอกาสขึ้น
ค่ะ
test 37.50 บาทนะครับน่าจะทำได้
ค่ะตัวของ KTB ด้วยค่ะ
KTB นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นมาวันนี้สวยมากๆเลยนะครับหลังจากที่นิ่งมานานนะครับแม้ว่ามูลค่าพื้นฐานอาจจะอยู่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าราคาหุ้นอาจจะไปก่อนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่เดือนกันยายนพอเข้าสู่เดือนกันยายนสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะไปมองกันที่มูลค่าพื้นฐานปีหน้าละแต่ถ้าเป็นปีนี้เนี่ยมันยังเขาเรียกได้ว่าเกินอยู่มูลค่าพื้นฐานปีนี้ของเราวางไว้22
ค่ะ
บาทนะครับแต่ปีหน้าน่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเบื้องต้นก็ยังสามารถซื้อเก็บเก็งกำไรได้นะครับ
ค่ะนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะช่วงนี้ขอให้คุณประกิตสรุปส่งท้ายช่วงนี้ด้วยค่ะ
ครับ คือผมมองว่าตลาดเราก็ยังลงทุนได้แหละนะครับโดยสรุปนะครับก็คือ ยังลงทุนได้เพียงแต่ว่าต้องระวังระวังนิดนึงถ้าจะเล่นกับข่าวเรื่องการยกเลิกกฎอัยการศึกเนี่ย ก็ยังไม่ชัดเจนมากนักอาจจะยกเลิกแหละครับแต่ว่าอาจจะยกเลิกเป็นบางพื้นที่ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอยผ่อนคลายลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าตลาดเราเนี่ยยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นนะครับระยะสั้นอาจจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
test สักประมาณ 1,590 ผ่านตรงนี้ได้เนี่ยก็คงไป 1,607 1,607 ก็ไป 1,650 นะครับปัจจัยบวกที่เราเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นก็คือต่างชาติเริ่มเข้ามาซื้อ3วันละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นไปตามสถิติเรื่องของหลังงาน Thailand Focus เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับก็กลยุทธ์ของเราเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์ SCB TMB Land and House Bank นะครับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็ Syntec STPI
ค่ะ
ล่าสุดขอโตโยไทยด้วยชอบมากใช่นะครับ
PTCL นะคะค่ะ
แล้วก็กลุ่มเกี่ยวกับพลังงานทดแทนนะครับก็คือเดมกุลแล้วก็ เดมโก้กับกันกุลนะครับ
กัน กุล เดมโก้กันกุลนะคะ
ใช่
ค่ะ
ครับ
ก็ยังคงโฮหุ้นต่อได้นะคะนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์ยังคงมองเซ็ตเป็นขาขึ้นต่อเนื่องวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสคุณประกิตสิริวัฒนเกตุมากๆขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะอีก1ชั่วโมงชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT นะคะแล้วก็ไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss กันด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจงานสัมมนานะคะตามโฆษณาก็ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่บริเวณหน้าจอเลยนะคะวันนี้หมดเวลาของ Stop Loss แล้วค่ะหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะคุณประกิตสิริวัฒนเกตุจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสพร้อมทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคเช้านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลินิก Stop Loss Season 4 สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ 2 นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ควงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น 2 วันเต็ม 18-19 ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา 9,900 บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร 02 338 3000 กด 3
เปิดทางช่อง 3 แก้สัญญาออกอากาศคู่ขนาน